โอ้ย เหง้าเดียวนี่พี่น้อง เหง้าเดียว โอ้ย ใหญ่คักแท้ๆนี่ โอ้ เบิ่งกันดูนี่ เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งดูหัวมัน มันบ่แม่นขวดน้ำพี่น้อง อันนี้ <laughs> มันบ่แม่นขวดน้ำยังบ่ท่อนี่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งมือกำบ่หุ้มเลยนี่ กำบ่หุ้มเลยพี่น้อง ความใหญ่ แต่ว่าบ่ยาวปานใดวะ
มันลงหัว ลงหัว
มันลงหัว <laughs> อันนี้จะว่ามันลงหัวพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเวิ่นอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเวิ่น มื้อนี้มากับมันคือเก่าพี่น้อง เห็นแบบๆ เห็นบ่ข้างหลัง ก็คือเมียมานำมื้อนี้พี่น้อง แม่น้องพลอยมาคุมมื้อนี้ เดี๋ยวไปจั่งใดเด้ กนมันคือยากแท้บ่วะ คือซ้าแท้วะ คือยังบ่แล้วจักเทื่อเพิ่นว่า ยังบ่ทันได้เคิ่งบ่ กำลังเคิ่งอยู่มันก็ได้ มื้อนี้เพิ่นมาคุมเลยพี่น้อง มาเฮ็ดกิน แล้วก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งพันธุ์มันพี่น้อง มันที่บ่าวเวิ่นเก็บไว้เฮ็ดพันธุ์ ไว้ทำพันธุ์ขยายพันธุ์พี่น้อง หัวมันสิใหญ่ส่ำใด เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ต้นมันนี่ใหญ่พี่น้อง มีอยู่สองต้นที่มันบ่คือหมู่พี่น้อง มันใหญ่ แต่ว่าหัวมันนี่สิใหญ่ส่ำใด เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมกันพี่น้อง มาเบิ่งต้นนี้พี่น้อง ต้นเฮาสิไปขยายพันธุ์นี่ <laughs> เบิ่งลำ ปอ เอาไปชูนี่ ต้นนี้กำลังขุดนี่ ต้นนี้ เบิ่งหัว หัว หัว
กำพอดีหุ้ม
เบิ่งลำ ปาย กำกะบ่หุ้ม เบิ่งหัวมันขวัดเบิ่งดูนี่ อันนี้เฮาสิไปขยายพันธุ์พี่น้อง เฮาเก็บไว้ ซุมหัวใหญ่ๆนี่แหละ สิไปขยายพันธุ์เบิ่งว่า เบิ่งหัวมันนี่ เบิ่งไกลๆดูพี่น้อง ขวดน้ำมันอย่าไปเทียบเลยพี่น้อง ขวดน้ำ <laughs> เอาขวดน้ำ 20 ลิตร บ่จักมาเทียบจั่งใดวะ เดี๋ยวนี่ขุดลองงัดขึ้นเบิ่ง <laughs> ป๊า หักตะพืดตะพืด โอ้ย เบิ่งลำ เบิ่งลำ ป๊า
ส่ำขา ส่ำขาเลยโตนี้
ส่ำขา โอ้ย มัน นี่มันหักนี่พี่น้อง มันหักนี่ฮะ ขึ้นมาบ่เบิดนี่ หักเบิดนี่ แต่นี่เห็นบ่ ขึ้น โอ้ย แบกก็มาซอทำไม อ๋อ อันนี้คือเฮาสิไปขยายพันธุ์พี่น้อง ลำมันนี่ บ่ฮู้ว่าเป็นพันธุ์หยังดอกนี่ ยังบ่จักเลย เบิ่งลำต้น ต้นใหญ่พี่น้อง หัวใหญ่ โอ้ย หัวนี่เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิดึงให้พี่น้องเบิ่ง ดึงออกมาเบิ่งคักๆดู นี่เฮาสิไปขยายพันธุ์เอาพี่น้อง นี่ กำบ่หุ้มพี่น้อง คิดว่าขวดน้ำมันสิมาเทียบ เดี๋ยวสิเอาขวดน้ำมาเทียบให้พี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้อง ขวดน้ำลิตรปลายนี่ เดี๋ยวสิเอามาเทียบให้เบิ่งว่ามันน้อยใหญ่ส่ำใดพี่น้อง นี่คือขวดน้ำลิตรปลายนี่ ນີ້ຄືມັນເຮົາ ມັນຫັກ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ນີ້ມັນຫັກ ຂຶ້ນມາບໍ່ເບິດ ຂຸດບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າມັນຢູ່ໃນໃກ້ເຫງົ້າໄມ້. ນີ້ຄືຕົ້ນບໍ່ເວິນທີ່ເອົາໄວ້ຂະຫຍາຍພັນພີ່ນ້ອງ ມີສອງຕົ້ນ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ພັນຫຍັງ. ດຽວຊິທຽບສູ່ພີ່ນ້ອງເຮົາເບິ່ງ. ນີ້ ນີ້ ເຫັນຊັດບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ອຸ້ຍ ແບ້ນັ້ນກໍໄດ້ ມາສໍໄດ້ມານີ້ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. ນີ້ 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 ຢ່າອອກຕິເດີ. ຢາກກິນນົມພີ່ນ້ອງ ແບ້ຢາກກິນນົມ. ເບິ່ງຜູ້ໃດໂຕໃດໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງນີ້. ບ່າວເວິນຄິດວ່າຂວດນ້ຳລິດໜຶ່ງນີ້ຢ່າມາທຽບພີ່ນ້ອງ ເອົາຂວດນ້ຳ 20 ລິດຜູ້ບໍ່ຈັກເດີ. <laughs> ເບິ່ງນີ້ ມັນຫັກນີ້ນ້ອງ ຢ່າວ່າສົນຫັກນີ້ ຄວາມໃຫຍ່ນີ້ ເບິ່ງນີ້ ພຸ້ນ ລຳ ຫົວມັນເຮົາເຫຼືອອີກ ເນີ້ຍ ຢ່າມາທຽບເລີຍພີ່ນ້ອງ. ພຸ້ນ ນີ້ຂະໜາດຕົວລຸ່ມນີ້ ເບິ່ງ ໂອ້ຍ ນີ້ ສ່ຳນີ້ຈັ່ງວ່າສ່ຳກັນນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຂຶ້ນມາຈັ່ງວ່າຍັງຂຸດເອົາອີກ. ອັນນີ້ຄືຈະໄວ້ຂະຫຍາຍພັນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນພັນຫຍັງ ມັນປະສົມກັນ ເພາະມີງ່າ ມີງ່າພີ່ນ້ອງ. ລົດໄຖເຮົາກະຊິມາຂົນເອົາຫົວມັນໃຫຍ່ນີ້ <laughs> ສອງເຫງົານີ້ ໂອ້ ສຸດຍອດເລີຍພີ່ນ້ອງ. ອໍ ນີ້ພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງເຫງົາໂຕນີ້ ວ່າກຳລັງຂຸດນີ້ ດຽວໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຮົາເບິ່ງກ່ອນ. ໃຫຍ່ຄັກອີ່ຫຼີໂລ. ໂອ້ຍ ໂພດໂພຫົວມັນພີ່ນ້ອງ. ເສຍແຕ່ລຳມັນຫັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິງັດສູ່ພີ່ນ້ອງເຮົາເບິ່ງນີ້ວ່າມັນຂຸດນີ້. ຫັກປາ ຫົວມັນພີ່ນ້ອງ ຫົວມັນ ໂອ້ຍ ຫົວມັນນີ້ມັນຈັກໂລນີ້ ຫົວໜຶ່ງນີ້ພີ່ນ້ອງນີ້. ໂພດໂພຫົວມັນນີ້ ໂອ້ຍ ຍັງຂຶ້ນບໍ່ເບິດພີ່ນ້ອງ. ອໍ ໂອ້ຍ ມັນ 20 ໂລບໍ່ພີ່ນ້ອງ ເຫງົານີ້ນັ້ນ. ໂອ້ຍ ໂພດໂພຫົວມັນ ຫົວມັນ. ໂອ້ຍ ກໍເປັນເບິດສວນນີ້ ໂອ້ ນີ້ບໍ່ລວຍບໍ່ພີ່ນ້ອງ ປີນີ້ເຮັດມັນນີ້. ເບິ່ງ ຮອດເລີຍ 20 ໂລ. ໂອ້ຍ ເຫງົາດຽວນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຫງົາດຽວ. ໂອ້ຍ ໃຫຍ່ຄັກແທ້ໆນີ້. ໂອ້ ເບິ່ງ ເບິ່ງກັນດູນີ້ ເບິ່ງໃກ້ໆ ເບິ່ງດູວ່າມັນບໍ່ແມ່ນຂວດນ້ຳພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ <laughs> ມັນບໍ່ແມ່ນຂວດນ້ຳຍັງບໍ່ທໍ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ດຽວເບິ່ງມືກຳຫຸ້ມເລີຍນີ້ ກຳຫຸ້ມເລີຍພີ່ນ້ອງ ຄວາມໃຫຍ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ຍາວປານໃດວະ.
ມັນລົງຫົວ ລົງຫົວ
ມັນລົງຫົວ <laughs> ອັນນີ້ຈະວ່າມັນລົງຫົວພີ່ນ້ອງ. ແຖວນີ້ເປັນຄັກພີ່ນ້ອງ.
โอ้ย เบิ่งมันเฮาพี่น้อง นี่เพิ่นจะมาขนเบิ่งนี่ โอ้ย เบิ่งหัวมัน ป๊า ย่อจะบ่จะขึ้น เป็นแบบนี้เบิดสวนสิบ่รวยบ่พี่น้อง อุ้ย มันเหง้าหนึ่ง 10 ปลายโลพุ้น โอ้ย นี่ เบิ่งพี่น้อง มันสิแล้วง่ายบ่คะแนวนี้ เบิ่งติละแต่ละหัวพี่น้อง แต่ละเหง้า ป๊า ปานนั้นวะ อย่าจ่ม โอ้ย คือก่นช้าก่นยากแท้วะ เบิ่งหัวมันติพี่น้อง มื้อนี้มาก่นเองมาคุมเลยวะ มาเห็นเองเป็นจังได๋พี่น้อง ยกขึ้นบ่ เห็นบ่ พุ้น โอ้ย ก็เป็นแนวนี้ทุกเหง้าทุกบ่อนนี่ มันสิบ่รวยบ่พี่น้องเอ้ย สวนนี่ พุ้น ยังบ่ได้แล้วง่าย มื้อนี้แม่น้องพลอยเพิ่นมาซอยมาคุม เพิ่นว่า โอ้ย คือช้าแท้ก่นมันวะ มันก่นยากพี่น้อง หอบมามื้อนี้พุ้นนับแต่แบ้ <laughs> เบิ่งหัวมันเฮาก็ได้ ป๊า พี่น้อง แถวนี้เป็นคักแถวนี้ พุ้น รุ่นเหง้าหนึ่งมัน 10 ปลายโลพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ พิลึกพิลึงแถวนี้เป็นคักพี่น้อง เบิ่งพุ้น ป๊า คันสวนเป็นเบิดทั้งสวนจักสิว่าจังได๋พี่น้อง เบิ่งนี่ อันนี้บ่แม่นสิฮอด 20 โลพุ้นบ่นี่บ่ นี่ เบิ่งดูนี่ พิลึกพิลึงพุ้น แถวนี้เป็นคักพี่น้อง ก่นก็บ่ยากปานใด อยู่ทางใต้พุ้นก่นยากพี่น้อง โอ้ย แดดอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ไคแน่แต่ว่ามีลมมื้อนี้ จะแม่นพอแฮงคันบ่มีลมนี่ นี่มายกเอง ฮู้บ่พี่น้องเป็นจังได๋แน่ เห็นบ่ <laughs> เหง้าเดียวเกือบไปบ่รอด เห็นบ่ 10 ปลายโลพี่น้อง เหง้านี้คิดว่า เบิ่งปอย เบิ่งลำก็ได้พี่น้องนี่ เบิ่งลำมันก็ฮู้ แถวนี้ถือว่ามันสูงพี่น้อง มันสูง ก็เคิ่งเลยละพี่น้องเอ้ย ก่นมันเฮาก็ได้ โอ้ หัวตัวนี้รัดกันเลย เป็นจังได๋นี่ ป๊า ตัวนี้ขาดเลย โอ้ย เน่าเบิดเลยนี่ เน่าเบิดเลยพี่น้องเอ้ย พุ้น ได้หัวมันเฮาบักใหญ่เลย เน่าเบิดนี่ ตาย ตายแล้วนี่ บ่อนหัวใหญ่แท้เด้นี่ พุ้น โอ้ย เบิ่งนี่พี่น้อง โอ้ย มันเน่าเบิดแต่ละอัน มันเน่า มันเน่าเนี่ย สิบ่เหลือเลย จนมันลูกสิย้อนหมดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วพี่น้อง ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วนี่ โอ้ย หัว ว้าว ลึกอีหลอ หักตะพืดตะพืดเลยนี่ บ่น่าแล้ว จะไปงัดจะได้ก็จะไปขึ้นพี่น้องนี่ โอ้ย ว่ามันงัดยากหักเลยนี่ ได้แนวนี้จัก 10 สวนนี่สิบ่รวยบาดเดียวบ่พี่น้อง เดี๋ยวพักกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแล้วตอนนี้ เนี่ย ตอนนี้กำลังพักกินข้าวพี่น้อง
มันหาบ่ได้นี่
นี่ไป บ่จักแบะบ่จักหมาพุ้น แม่ก็อยากมาแวะพุ้นพี่น้อง ไปได้พักกินข้าว แล้วก็สิมาขนขึ้นกลับบ้าน ปิ้งเป็ดพี่น้องมื้อนี้ โอ้ อาหารเฮา อาหารดีปิ้งเป็ด ปิ้งขาเป็ดนี่ มื้อนี้กินข้าวอยู่ไฮ่อยู่สวนกับธรรมชาติพี่น้อง นี่ สวนเฮา เบิ่งแถวนี้มันล่ม โอ้ย ขี้งอเด้พี่น้องเอ้ย ล่มคักล่มแน่ทางนี้ น้ำท่วมแถวนี้ น้ำถึง ว่าสวนบ่าวเวิ่นใกล้เซพี่น้อง ปีนี้ฝนดี น้ำขึ้นมาฮอด ทางโน้นพุ้นก็ก่นง่าย หม่องมันบ่ล่ม น้ำบ่ท่วมก็ได้ บ่ได้มาล่มมาไว้ก่นนำหลัง มาพักเที่ยงกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ปิ้งเป็ดได้อาหารดี ปิ้งเป็ดมื้อนี้ มื้อนั้นกินแจ่วพี่น้อง ก่นมันเมื่อยกินแจ่ว มื้อนี้ไคแน่ปิ้งเป็ดเลย มันหัวใหญ่คักพี่น้อง กินข้าวแล้วก็สิมาบุกกันต่อ ขนมันขึ้นแล้วก็สิกลับบ้านมื้อนี้ น่าสิกลับแต่เว็นอยู่ ว่าทางโน้นก่นง่ายพี่น้อง
ให้ในหมู
ตอนนี้ก็ปิ้งสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มีเทิงแหว่
มีของหวานพร้อมมื้อนี้ โอ้ย กล้วยก็มีพี่น้อง ปิ้งเป็ด ปิ้งเป็ดมื้อนี้ กินข้าวชมบรรยากาศที่หนาวๆ แหน่จักหน่อยพี่น้อง อากาศก็กลับมาหนาวอีกแล้ว
สหายก็นอนเฝ้าอยู่
นี่พอดีอยู่ นี่กับการก่นมันเฮา อากาศที่หนาวๆ แหน่ เดี๋ยวก็แดดจักกะดอก ขออนุญาตกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ได้อาหารดี ปิ้งเป็ด แล้วก็ของหวานพร้อม มา มากินข้าวนำกันพี่น้อง ขออนุญาตกินข้าวก่อน แล้วก็สิมาลุยกันต่อ กินข้าวแล้วนะครับ มาลุยกันต่อพี่น้อง หลังที่กินข้าวแล้วนะ มาเก็บมันบาดนี้ ตอนนี้แม่น้องพลอยเพิ่นขนขึ้นมาไว้หลายเติบเลยพี่น้องนี่ เบิ่งหัวมันเฮาก็ โอ้ย แถวนี้พี่น้องเอ้ย เป็นแบบนี้นี่บ่ บ่รวยปีเลยบ่ปีนี้นี่ เบิ่งพุ้น หัวมันก็ได้ โอ้ย แถวนี้มันคักพี่น้องเอ้ย แถวโน้นน่ะ ส่ำขวดน้ำ ขวดน้ำเลยนี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งพุ้น โอ้ย คักๆๆ แถวนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งพุ้น พุ้น เบิ่ง งามคักแถวนี้พี่น้อง เบิ่งว่า นี่กะลำยังบ่เบิดนี่ จากกินข้าวแล้วมาขนสิกลับบ้านบัดนี้พี่น้อง ขนขึ้นรถก่อน พี่น้องเบิ่ง รถคา มาเชียร์บ้านเบิ่งพุ้นเนาะ บ่คาจะได้เบิ่งคันคู่ดูพี่น้อง พุ้น รถคันไถเฮาก็ได้ ใส่คุ้มขนาดพี่น้องเอ้ย สู้ชีวิตขนาดเลย ตอนนี้ก็กลับบ้านก่อน เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำบายดี